รายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับพวกเรา
พวกเรา
Best Fun Picture ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา
เรามาทำอะไรครับ
ไม่บอก
บอกหน่อยก็ดีนะครับ
รู้จักมันดินไหมครับ
ก็คุ้นๆอยู่นะครับ
ไม่เกี่ยวอะไรกับหัวข้อของเราเลยครับ
โอ้สาระครับสาระ
กรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์มีนักจิตวิทยาสองท่านที่คิดค้นทฤษฎีร่วมกัน คุณรู้ไหมครับ เขาคือใคร
มี Papert และ PRJ ครับใช่ไหมครับ
โอ้ หน้าอย่างนี้ไม่น่ารู้นะครับเนี่ย
มาเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อ่ะได้
PRJ และ Papert ได้ทำงานร่วมกัน และอยู่มาวันหนึ่งเขาได้สร้างทฤษฎีขึ้น โดยทฤษฎีนั้นเรียกว่า Consturctionism หรือเรียกว่าการสร้างสรรค์ความรู้ แต่ Papert บอก PRJ ว่าทฤษฎีของเขานั้นไม่ครอบคลุมเท่าที่ควร เขาจึงนำทฤษฎีของ PRJ ไปต่อยอด โดยการเปลี่ยนจาก Consturctionism เป็น Consturctionism หรือเปลี่ยนจากตัว V เป็นตัว N โดยเรียกว่ามีทัศนะการเรียนร่วมกับการสร้างสรรค์ความรู้ ซึ่งสิ่งที่มาเพิ่มนั่นก็คือชิ้นงาน ยกตัวอย่างเช่น ถ้า PRJ อยากกินไก่ย่าง
ก็ไปซื้อสิครับ
ก็ถูกนะ การสร้างสรรค์ความรู้คือทำเป็นแต่ไม่ทำหรือไม่ลงมือปฏิบัติ ส่วนของ Papert อยากกินไก่ย่าง
ก็ไปซื้อสิครับ
ไม่ใช่ครับ ถ้าเป็นระดับ Papert เขาต้องลงมือทำเองครับ การสร้างสรรค์ความรู้คือทำเป็นหรือลงมือปฏิบัติ ชิ้นงานคือได้ไก่ย่าง วันหนึ่ง Papert ได้เห็นคนทำงานแบบนั่งร้าน โดยคนนั่งร้านไม่มีความมั่นใจในการทำงาน แต่ทันใดนั้นมีคนมาจับที่บันไดนั่งร้านทำให้เขามีความมั่นใจในการทำงานมากขึ้น Papert จึงคิดทฤษฎีมีทัศนะการเรียนร่วมกับการสร้างสรรค์ความรู้ เพื่อมาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอน มี 4 หัวข้อ คือ 1. การนั่งร้าน 2. การฝึกงานด้านการรู้คิด 3. การให้คำแนะนำ และ 4. การเรียนแบบร่วมมือ ครับ ต่อไปเรามาชมตัวอย่างสถานการณ์จำลองเลยครับ คุณเกรียงไกร
ครับวันนี้ครูจะพูดเรื่องจุดตัด9ช่องนะครับให้นักเรียนดูตัวอย่างแล้วก็วาดองค์ประกอบให้ตรงตามภาพนะครับเดี๋ยวครูจะเดินไปดูนะครับ ธีรวัฒน์ภาพต้องจุดตัดต้องอยู่ตรง ตานะครับแล้วก็ภาพองค์ประกอบให้มันอยู่ตรง จุดตัดที่ว่าเป็นแฉกเข้าใจนะ ของเกรียงไกรยังไม่ค่อยถูกนะ ลองดูของธีรวุฒิเป็นตัวอย่างอ่ะ ครับเดี๋ยวอาจารย์จะสั่งให้ไปถ่ายรูปจุดตัด9ช่องกด3ส่วนนะครับ ซึ่งส่งวันจันทร์หน้าไม่เกิน4 โมงเย็น มีใครมีข้อสงสัยอะไรไหมครับ
ถ่ายกี่ภาพครับ
คนละ1ภาพครับ มีใครสงสัยอะไรอีกไหมครับ
ไม่มีครับ
ถ้าไม่มีข้อสงสัยก็จบการเรียนเพียงเท่านี้ครับเจอกันสัปดาห์หน้า
โหนุอาจารย์สอนอะไรไม่รู้เรื่องเลยอ่ะจุดตัดเข้าชงเข้าช่องพูดอะไรไม่เข้าใจอ่ะเข้าใจเปล่าวะ
โอ้ยเอฟังอาจารย์บ้างไหมเนี่ยอาจารย์อธิบายแบบเข้าใจง่ายแล้วก็ไอ้เรื่องการถ่ายภาพเนี่ยก่อนมาเรียนเราก็ศึกษามาแล้วมาเดี๋ยวเราอธิบายให้ฟัง
อ๋ออย่างนี้นี่เอง นุนายนี่เก่งแท้
เอไม่มีความสำเร็จใดหรอกที่ไม่ผ่านความเจ็บปวด
สำหรับคาบที่แล้วก็ถ่ายภาพกันมาได้ดีทุกคนนะครับแล้ววันนี้ครูจะให้หัวข้อดังนี้นะครับธีรวุฒิหา f stop มาส่วนธีรวัฒน์หา speed shutter เกียงไกรก็ ISO นะครับไปนำความรู้ทั้งหมดเนี่ยมาแชร์ร่วมกันนะครับแล้วก็มาบอกครูท้ายชั่วโมง มีใครมีข้อสงสัยอะไรไหมครับ เกียงไกรมีไหมครับ
ไม่ครับไม่
ถ้าไม่มีก็ จบการเรียนเพียงเท่านี้ครับ คุณเกรียงไกรพอจะเห็นภาพไหมครับ
ก็นิดหน่อยนะครับ
ลองอธิบายให้ผมฟังหน่อยสิครับ
ก็สำหรับ Papert นะครับเขาคิดค้นทฤษฎีคอนอะไรซึมๆนี่แหละครับ
Consturctionism ครับ
อ๋อนั่นแหละครับหลักๆก็จะมี4หัวข้อนะครับ1การนั่งร้าน2การฝึกงาน3การให้คำแนะนำ4การเรียนแบบร่วมมือครับเดี๋ยวเชิญคุณพุทธิกรอธิบายต่อเลยครับ มาเลยครับเอาเลย
สำหรับการนั่งร้านนะครับก็อาจารย์เดินเข้าไปให้คำปรึกษาแนะนำศิษย์เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับศิษย์นะครับครับสำหรับหัวข้อการฝึกงานด้านลูกคิดนะครับก็เหมือนว่าเรามีความรู้อยู่แล้วเราไปฝึกเองปฏิบัติเองตามสถานที่จริงนะครับ คุณเกรียงไกรลองอธิบายเกี่ยวกับการถ่ายภาพให้ผมฟังครับยกตัวอย่างครับ
ครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ อาจารย์สั่งงานเรามาชิ้นหนึ่งครับ อาจจะเป็นถ่ายภาพตอนกลางคืนนะครับ เราก็เอาความรู้ที่ได้รับมาครับ ไปประยุกต์ใช้เอามานำใช้ครับ โดยการเราปรับทุกอย่างเองถ่ายเองครับ โดยจากความรู้ที่ได้มาครับ
สำหรับการให้คำแนะนำนะครับ ก็เหมือนว่าอาจารย์ที่มีความรู้หรือผู้เชี่ยวชาญ หรือแม้กระทั่งเพื่อนที่มีความรู้มากให้คำแนะนำเพื่อน เป็นแบบเพื่อนช่วยเพื่อน แล้วก็สรุปหัวข้อเรื่องราวทั้งหมด สรุปเนื้อหาให้ฟังครับสำหรับหัวข้อที่4นะครับการทำงานแบบร่วมมือนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น อาจารย์ให้นักศึกษาแบ่งกลุ่มกลุ่มละ5คนนะครับ แล้วก็แบ่งหัวข้อที่แตกต่างกัน เพื่อให้นักศึกษาไปศึกษาร่วมกันแชร์ความรู้ร่วมกัน พอนำความรู้ที่ได้มาให้อาจารย์ หรือว่านำความรู้ที่ได้เนี่ยกลายเป็นชิ้นงานมาให้อาจารย์ครับ คุณเกรียงไกรพอจะเข้าใจไหมครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
และสำหรับวันนี้เราต้องขอขอบคุณ
มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา
ที่เอื้ออำนวยความสะดวกสถานที่ให้กับเรา และสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมหรือชมย้อนหลังได้ที่
ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับ Best Fun Picture
ครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย ขอสัมภาษณ์โดนๆนะครับ
สัมภาษณ์โดนๆใช่ไหมคะ Best Fun Pictures
Best Fun Picture
สมองแป๊บนึง
ฮัลโหล
ไม่เห็นมึงหรอก
เห็นจน
มันเบอร์
80 เทค80 เทค
สิเพกบ้ามึงเนี่ย
รู้ไหมครับ ค่าตัวผมวินาทีละล้านนะครับเนี่ย
นี่นั่งตั้งแต่นู่นน่ะเช้า
80 กว่าล้านแล้วนะครับเนี่ยบอกตรง
เร็วไปงานต่ออีก
เดี๋ยวต้องบิน ไปเดินแบบที่ปารีสอังกฤษเยอรมันฝรั่งเศสสวิตเซอร์แลนด์กรุงฮานอยย่างกุ้งและ
เดินแบบอะไรอาหารหมา
<laughs> โอ้
นัก
โนครับเดินแบบ
การทำงานร่วมมือนะครับให้นักศึกษาครับ
<laughs> คิดไม่ออก
ตัวอย่างเช่นอาจารย์ให้นักศึกษาทำงานร่วมกัน
บิวดีบิวดี
นี่นะครับ
พอถ่ายงานพอ
ที่มีคนพบเนสซี่ที่สุดท้ายครับเรา
ตรงนี้เหรอ
ทะเลสาบราชภัฏนะ
ทะเลสาบราชภัฏนะครับ เราพาคุณมาติดตามชีวิตเลย
เหมือนมากเลยตรงนั้นเนี่ยเหมือนป่าดึกดำบรรพ์มากเลย
ชีวิตอะไร ชีวิตรันทดเหรอ ฝนตก3 วันท่วมนี่
นี่ครับ ใช่ครับ นี่แค่3 วันนะครับโอ้โห
มันตกเบาๆเลย
เฮ้ยงานถ่ายแล้ว
ก็ให้มึงจำไง
ก็จำได้แล้วไป
อ้าว
พอ
จำได้ไหม